สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milady Ruyi นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสิ่งหนึ่งที่ดิฉัน proud to present ไหม มันก็นิดนึงนะ แต่ก็คือตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่เล็งมานานแล้วนะคะ เป็นของใหม่สำหรับเราแล้วกันนะคะ แล้วก็น่าจะเพิ่งออกมาด้วยนะคะ นั่นก็คือสิ่งนี้ อันนี้นะคะเป็น Kosas เอ่อ โอเค กล่องอยู่นี่นะคะ เอาใหม่ อ่าตัวนี้เป็น Kosas Revealer Skin Improving Foundation นะคะ เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า เนาะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น Medium Coverage นะคะ แล้วก็เป็น Natural Dreamy Finish แหมเคลมแรงนะคะ Dreamy Finish เชียวนะ อ่าตัวนี้นะคะเราจะมา apply ให้ดูก่อนเลยเนาะ นี่ก็จะปั๊มออกมาให้ดูนะคะ คือมาถึงเนี่ยอยากจะลงให้ดูเลยเนาะ เพราะเนื่องจากว่าเราอยากจะรู้ว่าน้องเขาจะเซ็ตตัวแล้วจะเป็นไงนะคะ น้องเข้ามาเป็นขวดหัวปั๊มนะคะ ของเราใช้เบอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ เนื่องจากว่าดิฉันน่ะไม่ได้มีหน้าเคาน์เตอร์หรืออะไรอย่างงี้ให้ลองนะ ก็เลยแบบจิ้มจิ้มมานะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือยมหรืออะไรไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะลงด้วยสอง applicator นะคะ วันนี้ที่เลือกมามีความรู้สึกว่าอยากจะลองใช้แปรงที่เป็นในลักษณะ buff เนื่องจากว่าดิฉันชอบแปรงนี้เป็นพิเศษนะคะ แปรงอันนี้เป็นของ It Cosmetics นะคะ Heavenly Luxe มันจะเป็นอย่างนี้ เข้าใจทุกคนเข้าใจในบัตรดลเลยว่าทำไมถึงโดนนะคะ ดิฉันจะปั๊มออกมาหนึ่งปั๊มก่อนนะคะ ปั๊มหนึ่งก็จะได้มาขนาดเม็ดเท่าแบบ chickpea อ่ะ เออ หรือว่าถั่วลันเตาก็ได้อะ ถ้าเอาภาษาคนง่ายๆนะคะ เนี่ยก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะว่า เอ่อ ข้างนี้อะไรยังไงนะคะ เราจะขอลงด้วย เอ่อ ลงด้วยอะไรก่อนดีอะ ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้ อันนี้คือกำลังดูกระจกอยู่นะคะ แต่คิดว่าควรจะดูกระจกอีกอันหนึ่งซะมากกว่านะคะ อืม นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงแบบนี้ไปก่อนนะคะ ทั่วๆ คือตามสไตล์ของดิฉัน ดิฉันเป็นมนุษย์ที่ลงรองพื้นไม่เป็นนะคะ แล้วก็มักจะเกลี่ยด้วยวิธีแบบนี้ก่อนเสมอเลย แล้วค่อยมาเอาตัว applicator ค่ะ ลงอีกทีหนึ่งนะคะ เราลงไปก่อนเท่านี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัวแปรงนะคะ buff ให้ดูก่อน โอเค ผมดิฉันก็คือติดเข้าไปแล้วหนึ่ง นี่นะคะ เออ สีมันก็เอามาก็ดูแบบ นิดนึงอยู่นะ ก็เหมือนจะได้นะ เออ เอาจริงๆ เป็น medium coverage จริงๆนะคะ เนื่องจากว่าพอเรา เราเป็นคนที่มีรอยสิว แล้วก็มี texture อะไรตรงนี้เนาะ เออ มันก็ปิดได้ดีนะคะ ช่วงนี้เราใช้ยาสิวด้วยนะคะ คือเป็นยาตัวหนึ่งที่เรากำลังลองอยู่ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าชีวิตชีวิตนี้จะใช้ได้นะคะ แล้วก็เออใช้ได้เว้ยอย่างนี้นะคะ อุ้ยลงง่ายนะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่เราใช้แปรงทีไรนะคะ เราไม่เคยมั่นใจกับการลงด้วยแปรงเลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้มีแบบเป็นเส้นๆอะ เห็นไหม เห็นตัวเส้นๆไหม คือในกล้องอาจจะไม่เห็นหรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าคือของเราอะเห็นเป็นเส้นๆอะเวลาที่ลงด้วยแปรงอะค่ะ ยังไงก็ยังคงเป็นเส้นนะคะ มันค่อนข้างยากนิดนึงอะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยลงพวกรองพื้นด้วยแปรงเนื่องจากว่าเราไม่สามารถจริงๆนะคะ แต่ก็อย่างที่เห็นว่า coverage เนี่ยไปได้นิดนึง เป็นในลักษณะแบบ เออเราเรียกว่าเป็น light medium แล้วกันนะคะ สำหรับเรานะ แต่เราว่าสำหรับคนอื่นอันนี้น่าจะเป็น light นะคะ โอเค การลงด้วยแปรงไม่ work นะคะ คือไม่ work ส่วนใหญ่ mostly ไม่ work นะคะ เดี๋ยวเราจะขอลงด้วยพัฟนะคะ ลงด้วยพัฟแบบแห้งนะ อันนี้เป็นพัฟของซุกุนะคะ ซึ่งเรา เออใช้สลับกับตัวพัฟของ EVEANDBOY นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงให้อีกข้างหนึ่งนะคะ อ่ะ ให้ดูความต่างก่อนลืมเลย นี่นะคะ อันนี้ลงแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ลงเนาะ อันนี้ก็จะได้ coverage บางๆนะคะ เราคิดว่าเราอาจจะอยากลองบิวสักนิดนึงนะคะ ตรงช่วงบริเวณนี้ บริเวณที่เรามีแบบร่องรอยสงครามเยอะๆนะคะ เราก็จะใช้แปรงเหมือนเดิมนี่แหละ ในการลงนะคะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าใช้แปรงลงแล้วบิวขึ้นอย่างเงี้ย มันจะไปได้ถึง step ไหนนะคะ โอ้ เป็นอะไรที่บิวได้นะคะ นี่เห็นไหม มันเพิ่มปิดเพิ่มขึ้นมานิดนึงประมาณ ศูนย์จุดห้า เลเวลอะ ใช้ได้ใช้ได้นะ ดูสิ เราก็จะบอกว่าสีนี้ค่อนข้างขาวนะคะ คือ <laughs> คือที่ฉันจิ้มมากลัวว่ามันจะมืดไป แล้วก็ในเรื่องของการออกซิไดซ์อะไรใดๆอีกนะคะ เดี๋ยวจะขอเอาพัฟมาหามาเกลี่ยเนื่องจากว่า ลงด้วยแปรงแล้วอ่ะมัน streaky แบบ ตลอดเวลาเลยอ่ะดิฉันไม่สามารถทำให้น้องเขาไม่ streak ได้เลยนะคะ การลงด้วยแปรงไม่ว่าจะแปรงชนิดไหนก็แล้วแต่นะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าใครถนัดแปรงก็ไปแปรงนะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราชอบฟองน้ำมากกว่านะคะ โอเค ข้างนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะลงอีกข้างหนึ่งเนาะ ด้วยฟองน้ำนะคะ มีความรู้สึกว่า ไม่ได้แบบเบา เบาหวิวเบอร์นั้นนะคะ รองพื้นไม่ได้แบบเบาหวิวเบอร์นั้นนะ ยังยังมีความรู้สึกว่าเออมีเนื้อของรองพื้นอยู่บ้าง อ่าโอเค การลงด้วยฟองน้ำก็คือทำให้ทุกอย่างดูบางขึ้นและดู smooth แล้วก็แบบดู เอ่อ จะเรียกว่าไง sink into skin อะมันดูแบบ โอเค เรารู้สึกว่าการลงด้วยฟองน้ำเนี่ยให้แบบ finish ที่น่าพึงพอใจกว่ามากนะคะ นี่ มันมีความรู้สึกว่ามันไม่ไปสะกิดเอาความแห้งหรือเอาพวก dead cell ที่มันยังค้างอยู่บนผิวเราขึ้นมานะคะ นี่เป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบที่จะใช้ตัวฟองน้ำซะมากกว่านะคะ โอเค เนี่ยเห็นปะความต่างคือน่าจะต่างชัดเจนนะคะ ดู ข้างนี้มันดูแบบ นวลไปหมดเลยนะคะ แต่ข้างนี้มันจะยังมีความเป็นแบบจุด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 อยู่อะเราเราเดาว่ามันน่าจะเกิดจากการที่ตัวแปรงขนแปรงอะค่ะ เข้าไปสะกิดพวก dead cell เราขึ้นมานะ อันนี้เป็นกับทุกเกือบจะแล้วกันเกือบจะทุกรองพื้นนะคะ ถ้ารองพื้นไม่ดีจริงเนี่ยไม่รอด แต่ถามว่ามีตัวที่รอดไหมมีนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็อยากจะ build ขอ coverage เพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ไม่ได้บิวแล้วแหละ นี่เหมือนทาใหม่อ่ะ <laughs> โอเค นี่ก็จะลงไป บริเวณที่มีรอยเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าอยากจะให้มันดู smooth ไป เดี๋ยวอาจจะไม่ขอลงช่วงบริเวณใกล้เปลือกตานะคะ เนื่องจากว่าเอ่อตาแบบ ยังมีอาการแพ้อยู่นะคะ พอดีว่าแพ้ยาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันขึ้นมาเป็นผื่น แล้วก็แบบเหมือนเป็นเม็ดตุ่มคันขึ้นมานะคะ คันแบบคันมากๆอ่ะ ก็เลยอาจจะเว้นไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ มันจะเป็นเรื่องของแบบ skin เนาะที่จะไม่ใช่ makeup นะคะ แต่เดี๋ยวจะยังไม่พูดใน session นี้แล้วกันนะคะ โอเค ลงไปแล้วนะคะ นี่ก็รู้สึกว่าหน้ากับคอคือสีแบบ ต่างกันโดยชัดเจนไม่เป็นไรนะจ๊ะ รับได้รับได้อันนี้ยังได้อยู่นะคะ ได้อยู่ที่แปลว่า ลงด้วยฟองน้ำให้ finish ที่ดีกว่าเยอะ แต่ถามว่า finish กริบเท่าฝั่งญี่ปุ่นไหมไม่เท่านะคะ สู้ไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เรามีความรู้สึกว่ามันยังคงมีความเป็นเอ่อขุยของขุยของผิวอยู่อะ แบบมันจะยังดูไม่ได้ smooth เบอร์นั้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเอ่อ ยังไงล่ะรูขุมขนนะคะ ในเรื่องของการจัดการรูขุมขนเนี่ยตัวรองพื้นตัวนี้น่าจะยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่น้องเขาเป็น medium coverage นะคะแล้วก็เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ขออ่านก่อนนะ เรามีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างติดทน เพราะฉะนั้นมันน่าจะมีความ matte เล็กน้อยนะคะ ใช่ finish จะจะดูแล้วแบบเป็นแนวแนวเกือบเกือบ matte นะคะ เป็น soft ก็ไม่ soft นะ เป็นแบบ natural matte ละกันนะคะ ก็เลยอาจจะให้ความรู้สึกที่ว่าจัดการกับรูขุมขนเราไม่ได้นะคะ ซึ่งรูขุมขนเราก็ไม่ใช่หยอกนะคะ อาทีนี้เราจะขอลงทั้งหน้าเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไปไว้แบบนี้ แล้วเรามานั่งคุยกันเรื่อง Product กันนิดนึงนะคะ ก็ตัว Kosas นี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่เขาขึ้นชื่อในเรื่องของ Sensitive Skin ถ้าเกิดว่าใครที่มี Sensitive Skin จ๋าๆนะคะ เขาบอกว่าแนะนำให้ใช้ตัวแบรนด์ Kosas เนี้ยได้ แล้วก็เขาได้เคลมว่าแบรนด์เขาเป็น clean ด้วยนะคะ ซึ่งเราไม่ได้อินกับการ clean บ้าบออะไรพวกนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็คือ chemical ฮัลโหล อ่ะ ก็ให้ดูส่วนผสมก่อนนะคะนี่ คิดว่าน่าจะเห็นนะคะ แต่เดี๋ยวถ้าไม่เห็นเนี่ยจะแปะไว้เป็น text ให้เนาะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าจะมีตัวที่เป็นเอ่อ hyaluronic acid นะคะ ในการให้ความชุ่มชื้น แต่เราว่ามันไม่ได้ matter ขนาดนั้นนะคะ พอมันอยู่ในแบบ makeup แล้วมันใส่มาได้น้อย แล้วก็มี niacinamide peptide นะคะ squalane squalane อันนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ทำให้แบบมีความลื่นๆบนผิวได้นิดนึงนะคะเอ่อแล้วก็โปรวิตามิน B บี ไฟว์ นะคะ arnica คาเฟอีน artemisia นะคะเอ่อเท่าที่ดูข้างหลังเนี่ย ก็ไม่ได้ใส่มาในลำดับแรกสุดเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในเรื่องของ formulate คือตัวที่เอาไว้ทำรองพื้นซะมากกว่านะคะ แล้วก็เอ่อไฮยาเนี่ยมาในช่วงกลางๆ เราคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีผิวที่ขาดน้ำอยู่อันเนี้ยอาจจะต้องลองก่อนสักนิดนึงนะคะว่าเออมีความแสบๆหรืออะไรไหม แต่เรารู้สึกว่าถ้ามันอยู่ในพวก makeup อะค่ะ มันใส่มาไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นพอเอ่อไฮยาแล้วเนี่ยก็เป็น squalane นะคะ squa squalene มาก่อนไฮยานะคะ ก็เป็นตัวปิดผิวอีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็เป็น panthenol นะคะ panthenol ก็ บี ไฟว์ เนาะที่บอก arnica นะคะ arnica นี้น่าจะเป็น antioxidant นะคะ แล้วก็ artemisia ก็เป็น antioxidant คาเฟอีนก็ช่วยในเรื่องของการ antioxidant เหมือนกันนะคะโอเค tocopherol ก็คือมาสุดท้ายนะคะ ให้ให้ความชุ่มชื้นเนาะมี tripeptide ด้วยนะคะ มาสุดท้ายแล้วแหละ ท้ายๆแล้วจริงๆนะคะ ก็อย่าได้หวังว่าพวก makeup ที่ใส่ skincare มาเนี่ยจะให้ผลทางด้านบำรุงผิวได้ขนาดนั้นนะคะ เอาเป็นว่าเขาใส่มาเพื่อทำให้ makeup เนี่ยมีความ long lasting มากขึ้น แล้วก็มีความเอ่อติดผิวทำให้ผิวเนี่ยไม่แห้งเกินไปที่เพื่อที่ว่าตัว Product ของเขาเนี่ยจะได้เกาะอยู่บนผิวได้ดีขึ้นนะคะทำไมคันข้างจมูกจังเลย เราว่าเราเราว่าตัวเนี้ยค่ะไฮยาอาจจะมีความนิดนึงนะ เพราะแบบมีความรู้สึกว่ามัน เอ่อช่วงบริเวณเนี้ยร้อนๆนิดนึงนะคะ อืม ตัวไฮยาเนี่ยอาจจะอาจจะนิดนึงละกันนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยจะทำให้ผิวรู้สึก alive คือมีชีวิตชีวามากขึ้น brighter สว่างขึ้น hydrated เอ่อชุ่มชื้นมากขึ้น visibly plumped คือผิวฟูขึ้น soothed เอ่อปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็ได้รับการป้องกันคือ protected เรารู้สึกว่าพวกนี้เคลมไป เฉยๆนะคะ ไม่ไม่ได้แบบว้าวหรือไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคะ เอ่อที่ลงไปตอนนี้นะ เรารู้สึกได้ว่ามีความ วูบวาบบนผิวนิดหน่อยนะคะ เรา ว่าน่าจะเกิดจากตัวไฮยา ด้วยนะคะ เพราะว่า เราเองก็ไม่ได้แบบถูกกับไฮยาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะคะ แต่ช่วงหลังวันนี้ใช้ใช้ได้นะคะ เอ่อแล้วก็ตัวกันแดดตัวนี้นะคะ เป็น zinc oxide นะคะ คือเป็น physical sunscreen เนาะ อืม ตัวนี้นะคะหลังเปิดใช้เนี่ยอยู่ได้ สิบสอง มันนะคะ คือปีหนึ่งพอดี แต่น่าแปลกใจว่านางเพิ่งออกมาเมื่อต้นปีนะจ๊ะ แต่ expire date นางก็คือปีหน้าเดือนเก้า ซึ่งตอนนี้ดิฉันได้ของมาตอนเอ่อปลายเดือน November แล้วอะซึ่งเรารู้สึกว่าเอออาจจะไม่ได้ใส่พวกสารกันบูดหรืออะไรใด ๆ มานะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันหมดอายุแล้วเนี่ย เราว่าน่าจะมีการหืนหรืออื่นๆเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ เห็นว่ามันเป็นแบรนด์ที่ sustainable ด้วยนะคะ ก็เป็นแบรนด์กระต่ายด้วยนะคะ มาในปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ หรือว่า หนึ่ง ออนซ์พอดีเลยนะคะ แล้วก็มีหลาย undertone ให้เลือก ถ้าใครสนใจเนี่ย เราคิดว่าควรเลือก undertone ให้ถูก นิดนึงว่า natural ของต่างประเทศอะมันจะมีความออกส้มนิดๆน่ะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกว่าเลือกสีเนี่ยยากมากเลยนะคะ ก็น่าจะเซตตัวในระดับหนึ่งแล้วนะคะ สัมผัสได้ว่ายังมีความฉ่ำของผิวอยู่ นี่ แล้วก็ในอาการของความวูบวาบที่บอกเมื่อกี้นะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ เหมือนจะมีน้อยลง แล้วก็จะวูบวาบแค่เฉพาะช่วงที่มีความแห้งเป็นพิเศษ คือช่วงนี้ก็จะมีความแห้งในช่วงของแบบ triangle zone ตรงนี้นะคะ ผิวเนี่ยไม่ได้แบบหนึบๆอะไรนะคะ แค่เป็นความรู้สึกว่ามีรองพื้นอยู่บนผิวเฉยๆนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าปาดออกเนี่ยก็ไม่ได้เห็นชัดเบอร์นั้นนะ นี่เห็นปะ ปาดออกไปแล้วก็ยังรู้สึกว่าเออยังเนียนได้อยู่นะคะ ซึ่งนี้ก็ทำได้ดีนะคะ เพราะว่าถ้ารองพื้นเนี่ยบางไม่จริง หรือไม่ smooth จริงๆนะคะ มันจะทำไม่ได้เลยพอเวลาปาดไปปุ๊บมันจะ หายไปเลยนะคะ หายไปเป็นดวงเนาะแต่อันนี้ก็รู้สึกว่าเออไปด้วยกันได้ดีนะ มันยังมีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนน่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเซ็ตตัวแล้วใช่ไหมคะ แล้วไป tap มันอีกทีนึงเนี่ย คุณก็จะได้สิ่งนี้เกิดขึ้นมานะ คือมันจะมีความหลุดออกไปอะแล้วพอเป็นการหลุดที่ ตกร่องรูขุมขนด้วยนะคะ อืม ตกร่องด้วยนะคะ นิดนึง ตกร่องนิดนึงเนาะ ก็แนะนำว่าเป็นรองพื้นที่ถ้ามีแบรนด์อื่นที่ดีกว่าก็ไม่ต้องลองก็ได้นะคะตัวนี้ หรือว่าถ้าใครที่มีผิว sensitive จัดๆเนี่ย เราว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลองนะคะ คนที่น่าลองคือคนที่มีผิว sensitive จัดๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าใช้รองพื้นที่มีส่วนผสมหน้าตาประหลาดๆมาเพิ่มเติมนะคะ แต่ตัวนี้ถ้าคนที่เป็น makeup junkie หรือชอบเล่นรองพื้นอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เราว่าข้ามตัวนี้ไปก็ได้นะคะ มันในเรื่องของรูขุมขนนะมันยังจัดการได้ไม่ดีเท่านะคะ เราคิดว่าน่าจะต้องใช้ primer ช่วยนะคะ แต่งหน้าส่วนอื่นเพิ่มสักนิดนึง เพราะเนื่องจากว่ามันมันขาวมากเลยเนาะ โอเคสำหรับตัวนี้ไม่ approve นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะไปลองเนี่ยก็ไปลองได้เนาะ แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่ามัน ไม่ inspire เลยอะไม่รู้สึกว่าอยากจะแต่งหน้าต่อ มีความรู้สึกว่าผิวมันไม่สวยอะมันเศร้าเหลือเกินนะคะ ไปทางฝั่งญี่ปุ่นดีกว่านะคะ รองพื้นเนี่ยงานเขาดีกว่ามากเลยนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Milady Ruyi ด้วยนะคะ หรือว่าจะกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยก็ได้นะคะ เศร้าเลยอะแอบคาดหวังรองพื้นตัวนี้มากเลยนะเนี่ย แต่แบบ แง่เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย